ใช่ฟ้าบันดาลให้เธอเป็นคู่ของพี่ ฟ้าสร้างให้น้องพี่นี้ รักมีเพียงชั่วหวานชื่น พี่แสนรักแสนห่วงและห่วงทุกคืน ขอให้รักรวยรื่น
สวัสดีครับ
เหมือนรัก
เสียงเพลงที่ดังอยู่ขณะนี้ มาจากชมรมวูดบอลรักสงขลา ของฝ่ายประชาสัมพันธ์ชมรมวูดบอล รักสงขลาภูมิใจเสนอ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นายโรจน์ประสมพงศ์ประธานชมรมวูดบอล รักสงขลา นำกองทัพนักกีฬาออกไปทำการแข่งขันเพื่อชิงความเป็นเลิศที่จังหวัดภูเก็ต
มีกรรมทำไว้แต่บางก่อน จึง
ขอให้พี่น้องแควน นักกีฬาวูดบอลโปรดติดตามบรรยากาศ ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับ
ดังดวงดารา ควรแล้วที่เกี่ยวกิ่งฟ้าอย่าโน้มลงมาจะมองไม่ ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์ น้ำสังจะหลั่งลงพลัน ด้วยมือพี่ล้างรถให้ ไปสู่เรือนหอ ที่เฝ้ารอรับดวงใจ ชาตินี้พี่จำจากไกล สู่แดนแห่งรถ พระธรรม ไปเธอทั้งคู่
ใครรู้ตัวว่าสวย
ไปสู่ประตูสวรรค์ น้ำสังจะหลั่งลงพลัน ด้วยมือพี่ล้างรถให้
ใคร ใครรู้ตัวว่าสวยค่ะ
ไปสู่เรือนหอที่เฝ้ารอรับดวงใจ
หันมาทางนี้
ชาตินี้พี่จำจากไกล สู่แดนแห่งรถ
ใครรู้ตัวว่าสวย
พระทาง
ครับผมขออนุญาตเลยนะครับ พี่น้องนักกีฬาวูดบอล
ไอ้ยะ ลุงสิทธิ์เอาไปเลย10 บาท ไอ้ทับปีกอะทับปีกอะ มาสุระ ยืนเลย เดี๋ยวสงขลาจับมากๆหน่อย สุราษฎร์
ไปเธอทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์ น้ำสังจะหลั่งลงพลัน ด้วยมือพี่ล้างรถให้ ไปสู่เรือนหอที่เฝ้ารอรับดวงใจ
ใครข้างหลัง
ชาตินี้พี่จำจากไกล สู่แดนแห่งรถ พระทาง
รับไปก่อนเขาให้อะไรก็รับไปก่อน ลุงรุนเอาออก